สวัสดีค่ะ ปังค่ะ
อายค่ะ
วันนี้นะคะเราอยู่กับรถรุ่น
Maserati Granturismo Folgore นะครับ
คือพี่ดีใจมากที่พี่ได้รีวิวรถของพี่ เพราะว่าหลายคนถามมาว่าชีวิตจริงใช้รถอะไร
พี่ปังใช้อะไร วันนี้ไอก็ดีใจเหมือนกันเพราะว่านี่เป็นครั้งแรกที่ไอจะได้มาเห็นรถคันใหม่ของพี่ปัง
ใช่ What's in my car
พอเหอะทุกคนมันชักจะเวิร์นเวอร์แล้ว
แล้วก็อันนี้คือพี่เพลง
ชื่อเพ้งครับผมนะครับเป็นที่ปรึกษาการขายของทาง Maserati ประเทศไทยนะครับผม
โอเค
ครับผม
วันนี้เรามีโอกาสได้มา test drive นะคะทุกคน เราก็เลยเดี๋ยวจะมา preview ให้ทุกคนดูกัน คือคันนี้เขาเพิ่งเปิดตัวสดๆร้อนๆ ค่าตัวก็จะอยู่ที่
12.9 ล้านบาทเลยนะครับผมสำหรับคันนี้นะครับก็เป็นรถอิตาเลียนนะครับที่เป็นไฟฟ้านะครับคันแรกของอิตาลีนั่นเองนะครับผม
อ่า คือวันนี้เรามาแบบเงียบๆเพราะอะไรเราเรียบหรูวันนี้เรามีความ แบบ
cheap look
เออไม่ใช่อะไรนะเกรง
คือถามว่าเข้ามาอะไรรถรู้สึกยังไง รู้สึกรวย
อืม
ครับผม
รู้สึกแบบเฮ้ย นี่เรารวยขนาดนี้แล้วเหรอเนี่ย
มันเป็นกลิ่นความรวยอะค่ะทุกคน
ใช
ถ้านึก่ไม่ออกอะเนาะ อันนี้จะบอกว่าเป็นครั้งแรกที่ปังขับ Maserati เหมือนกัน
อืม
เพราะว่ารุ่นอื่นก็ยังไม่ได้ test drive อะไร
ใช่
ครับอ๋อ
อย่างเงี้ย
ข้อศอกเก่งปะ
โอเค นิดนึง <laughs> ปังนึกว่าให้ขับวนในโรงแรม สุดท้ายเราต้องออกข้างนอกนะคะแล้วก็กระจกมองหลังตรงนี้ปรับได้ไหมคะ
ครับผม ครับผม
หรือว่า
สามารถปรับได้ครับคือให้เป็นกระจกแบบปกติแบบ manual หรือ
ค่ะ
จะแสดงผลแบบดิจิตอลก็ได้นั่นเองอันนี้เป็น option นะครับผมจะเป็นการตั้งค่าครับของหน้าจอครับผมก็
อ่า
อ๋อเป็นสว่าง
จะมีความสว่างแล้วก็องศาของขึ้นลงนะครับของหน้าจอนั่นเองนะครับของตัวกล้องด้านหลัง
อ๋อแล้วขึ้นลงได้ โอเค ดีไซน์ภายในคือสวยมาก เบาะนั่งสบายมาก
อืม
คือถ้าสีนี้ไม่ต้องซื้อเพิ่มใช่ไหมคะ
ใช่ครับไม่ต้องซื้อเพิ่มครับก็คือจะเป็นชื่อว่า Nero แล้วก็เดินได้ Cuoio Stitching ครับผมนะครับอันนี้นะครับ
ชื่อสีนี่เธอให้พูดอีกรอบ
คือเป็นสีดำที่แบบได้ต่างๆอาจจะเป็นสีทองทองแดง
ใช่ครับ
โอเคเนี่ยแล้วก็ตรงเนี้ยจะเป็นแบบว่าเลเซอร์ข้างในนะ
ใช่ ใช่เลเซอร์ทำให้มันมีแบบลวดลายแบบนี้
ใช่สวยมาก
คือดีไซน์ภายในอ่ะสวยมากทุกคน แล้วก็มีแต่งคาร์บอนไฟเบอร์ที่แบบให้มาพร้อมกับตัวรถเลยโดยที่ไม่ต้องซื้อเพิ่มใช่ไหมคะ
อืม
ครับผมใช่ครับ
ทีนี้ถ้าหนูจะขับแล้วฝั่งไหนอะไรยังไงบ้างคะ
ได้ครับเดี๋ยวขออนุญาตแนะนำวิธีการขับขี่นะครับโหมดการขับขี่จะอยู่ที่ขวามือนะครับเป็นปุ่มหมุนนะครับเป็นโรตารี่อยู่นะครับพอเราสตาร์ทรถเนี่ยครับคันนี้จะเป็นโหมด GT ซึ่ง GT เนี่ยครับเราจะใช้นะครับวิ่งได้ทั้งในเมืองแล้วก็ทางไกลนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่พอเป็นสปอร์ตเนี่ยครับสปอร์ตจะเพิ่มความสนุกในการขับขี่นะครับ
ค่ะ
คือจะให้อัตราเร่งนะครับที่ดียิ่งขึ้นนะครับส่วน Corsa Mode เนี่ยครับก็คือจะเป็นโหมดที่ใช้วิ่งในสนามแข่งนะครับ
0 ถึง 100 2.7 วิ
2.7 วินาทีนะครับก็คือจะอยู่ที่โหมดนี้นั่นเอง
เออ
761 แรงม้านะครับจริงๆ
อืม
มอเตอร์แต่ละตัวเนี่ยสามารถ generate แรงม้าได้ถึง 402 แรงม้า
อืม
ก็คือ 1,200 กว่าแรงม้า แต่วิศวกรเขาบอกว่าถ้า 1,200 แรงม้าเนี่ยมันอาจจะใช้ไม่ได้จริงในชีวิตประจำวัน ก็เลยทำให้เหลือแค่ 761 แรงม้านะครับกับแรงบิด 350 นิวตันเมตร แล้วก็0ถึง100เพียงแค่ 2.7 วินาที ตัวโช้คเนี่ยจะปรับตามโหมดการขับขี่
ค่ะ
GT นะครับก็คือโช้คจะเป็นแบบ Comfort เป็นโช้คแบบปกติ Standard แต่พอเป็นสปอร์ตเนี่ยจะปรับแบบเป็นโช้คไฟฟ้าแบบสปอร์ต Corsa เนี่ยจะมีโช้คที่ใช้เฉพาะในโหมด Corsa ก็คือโหมด H โหมดสปอร์ตแต่เราอยากได้โช้คแบบ
ค่ะ
Comfort เราสามารถกดตรงปุ่มตรงกลางนั้นได้เลย ที่เป็นรูปโช้คได้เลยนั่นเองนะครับผม
ปุ่มตรงนี้ อ๋อคือเปลี่ยนโช้คเองด้วยก็ได้
ถูกต้องนะครับผม
S คือสปอร์ตใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ดีมากเลยค่ะที่เพลงมาด้วยเพราะว่าถ้าให้หนูพูดเองคือหนูงงไปหมดมันให้คือเขาให้มาเยอะมากโอเคทีนี้ไฟเลี้ยวอยู่ข้างซ้าย
ได้ครับได้ครับไม่เป็นไรครับ ครับผม นะครับไฟเลี้ยวจะอยู่ซ้ายมือนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ตรงขวามือเนี่ยจะเป็นที่ปัดน้ำฝน
เราขับไหมแล้วเดี๋ยวเราไปอธิบายกันตอนขับ
ได้ครับแล้ว
ได้
ต้องเข้าเกียร์ตรงไหนก่อน
เกียร์ตรงนี้นะครับ
อ๋อ
PRND นะครับเป็นปุ่มกดตุรงนี้เลยนะครับ
ส ดๆเกียร์แบบไอ้นี่มากอะ
อันนี้คือ ห้ามกดผิด <laughs> ไปแล้วนะครับทุกคน
ปุ่มด้านหลังซ้ายขวาเนี่ยก็คือจะเป็นการปรับในเรื่องของระบบ Infotainment นะครับ
ปุ่มซ่อนมากปกติในรุ่นน้ำมันมีอะไรแบบนี้ไหมคะ
มีครับผมนะครับ แล้วก็ขวามือนะครับ ขวามือจะเป็นเพิ่มลดนะครับ เสียงเพลงภายในรถ
โอ้ย
วันนี้ปังไอนิ่งมันพิเศษนะคะ
คือถ้าพูดน้อยไม่ใช่อะไรนะคะพี่เพลงพูดแทรกหนูได้เลยเพราะว่าหนูกำลังตั้งใจขับอยู่ <laughs> หล่อเล่นไม่เก่งขนาดนั้นทุกคน่
ใช เรา acting นะ
ปังชอบวัสดุพวงมาลัยอ่ะอันนี้คืออะไรคะรู้สึกจับแล้วเหงื่อไม่ออกมือ
อ่า เป็นหนังเลยครับผมนี่จะเป็นหนังแท้นะครับ
พอเหยียบคันเร่งเรารู้สึกได้ถึงความแน่นอะ
อืม
ความต้องลงน้ำหนักเท้าอะค่ะ feeling แบบเนี้ยมันเกิดขึ้นเวลาที่เราขับรถแพงอะ
อ่า
คือว่าเบรกหรือคันเร่งมันจะไม่ได้เบาแบบเหยียบนิดเดียวเราได้มันต้องลงน้ำหนักอะมันถึงจะเหยียบมันรู้สึกแน่นอะ
อือหือ อืม
จะให้ลอง kick down ดูตรงนี้นะครับผมว่าเป็นยังไงบ้างความรู้สึก
ไหนบอกว่าไม่หลังติดเบาะ อุ้ยแต่ว่าเป็นหลังติดเบาะที่นุ่มนวล
เออ แต่ไอชอบเสียงเขานะ
ใช่เสียงเหมือนขับรถยนต์
คือมีความ คือมีความค่อนข้างจริงอ่ะให้เรารู้สึกมีความสนุกอยู่อ่ะ
ใช่คือถ้าสมมติว่าใครแบบรักรถสันดาปหรือแบบชอบแบรนด์รักในแบรนด์
เออ
Maserati อยู่แล้วแล้วอยากจะลองเปลี่ยนมาใช้ EV อ่ะ
อืม
นี่ว่าเขาให้ feeling เหมือนใกล้เคียงกับการเป็นรถ
สันดาป
ใช่ ทุกคนปังไม่มีสติปังตั้งใจขับรถอยู่
อันนี้คือ regen ครับ จะสังเกตว่าพอกดเสร็จปุ๊บรถจะหน่วง ให้เลยนะครับ เป็น D ลบ D equal แล้วก็ D dash ครับผมนะครับ
อ๋ออันนี้จะ ไหล โอเคมีดีบวกมีดีมีดีลบมีดีลบลบ
อืม
อุ้ยเสียงมันดีอ่ะ
เออขนาดพี่ปังขับแบบไม่ได้ไวมากนะทุกคนประมาณร้อยร้อยนิดๆอะแต่คือแบบว่า
ใช่
feel มาแบบเหมือนเราขับแรงมากทั้งๆที่เรายังไม่ได้ขับขนาดนั้นอ่ะ
แต่ช่วงล่างเขาเป็น feel แบบว่ารู้สึกถึงท้องถนนแต่นั่งสบาย
ใช่
อาจจะเพราะด้วยเบาะด้วยทั้งทรงทั้งดีไซน์อะไรเงี้ยมันทำให้เรารู้สึกว่าแบบขับรถสปอร์ตอ่ะมันเป็นอย่างเงี้ยแหละ
คือเหมือนเราไม่ได้นั่งบนรถ EV อ่ะอันนี้คือสิ่งที่ Maserati เขาต้องการให้เรารู้สึกแบบนั้นเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับถูกต้องครับผม
คือเสียงเหมือนมากเลยค่ะแต่เป็นสปอร์ตที่ไม่ได้เสียงแบบเสียงดังหนวกหูอ่ะอันนี้ปังใช้หน่วงแบบดีลบ
ครับ
พอยกเท้าจากคันเร่งอ่ะเขามีการหน่วงให้แบบโอเค
ครับผม
อืม
smooth แต่ถ้าใช้ดีลบๆอ่ะเหมือนจะหน่วงเยอะแบบเยอะเลย เนี่ยรู้สึกเลยยกนิดเดียวรู้สึกเลยทัศนวิสัยก่อนเลย
อืม
ขึ้นมาตอนแรกครั้งแรกที่อยู่ในโรงแรมอะคือเกรงไม่รู้ว่าแบบจะขับยากหรือเปล่าแต่พอออกมาปุ๊บนิดนึงรู้สึกว่าเอ้ยก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิดแล้วพอมาอยู่บนทางด่วนอะรู้สึกว่าขับง่ายเลยแหละเพราะว่าด้วยความที่เราเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับรถแล้วนะคะเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับถนนด้วยก็เลยแบบค่อนข้างที่จะถนัดในการที่จะเปลี่ยนเลนหรือว่าแบบมองกระจกซ้ายขวาอะไรเงี้ยกระจกอะเหมือนจะเล็กใช่ปะแต่ว่าพอขับจริงเราก็มองถนัดนะแล้วก็อันนี้มองชัดเจนมากแล้วฉันชอบที่เขาสามารถเปลี่ยนเป็นแบบกระจกได้เลยทันทีส่วนช่วงล่างรู้สึกว่าเป็นช่วงล่างแบบที่เราชอบเพราะเราอ่ะไม่ชอบรถนุ่มเกินอยู่แล้วเนาะแล้วปกติรถสปอร์ตก็ไม่มีใครทำนุ่มแบบนุ่มจ๋าอย่างนั้นหรอกมันจะย้วยแต่คือ
อืม
พอคันนี้เป็นความแข็งที่แบบสบายอ่ะมันทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยรถแรงก็สบายได้ซึ่งไม่ได้แรงธรรมดาแรงมากด้วยแล้วก็เมื่อกี้จังหวะที่เราขึ้นทางด่วนใช่ไหม ถึงขนาดเราอยู่ในโหมด GT อ่ะเราก็ไม่ได้รู้สึกถึงความแบบพี่เขาบอกว่ามันจะไม่แรงมากนะครับ GT มันจะแบบไม่เหมือนสปอร์ตหรือคอส ไหนบอกว่าไม่แรง
อืม
แต่หนูว่ามันแรงนะคะ
เหมือน GT เป็นอะไรที่แบบขับสนุกแล้วคนนั่งยังไม่ตกใจอ่ะ
ใช่
คือยังมีความแบบอุ้ยยังตื่นเต้นในการนั่งรถอยู่แต่ว่าเดี๋ยวถ้าเจ๊ลองไปสปอร์ตอะไรอาจจะรู้สึกอีกแบบหนึ่งก็ได้ละ
นี่ลองเข้าโค้งอู้
ยังไงคะคุณพี่
คือ feeling เข้าโค้งเหมือนหนูขับที่ความเร็ว 40 แต่จริงๆอันนี้ประมาณ 70-80 นะคะทุกคนนิ่งมาก
อืม นิ่งจริงๆ
ไม่จำเป็นต้อง บิดพวงมาลัยสุดแรง
control ขนาดนั้น
ใช่ครับใช่ครับ
อ่ะใช่คือพวงมาลัย firm มากบิดนิดเดียวคือไปเลยจริงๆเราสามารถตั้งพวงมาลัยได้ไหมคะ
จะปรับเปลี่ยนไปตามโหมดการขับขี่นะครับผมซึ่งโหมดถ้าพอเป็นสปอร์ตเดี๋ยวมันจะมีน้ำหนักมากขึ้น
อืม ค่ะ
แต่พอเป็น Corsa ที่ใช้ในสนามแข่งเนี่ยครับเขาจะหนักมากยิ่งขึ้นอีก
ค่ะ
โอ
หนึ่งระดับนั่นเอง้นะครับผม
คือเวลาเลี้ยวโค้งไอเห็นเลยใช่ป่ะว่าพี่นิดเดียวเลยอ่ะ
เออ กระดิกอ่ะ <laughs> แค่กึกเดียวเท่านั้นอ่ะ
ใช่ เนี่ยดูดิโค้งแบบนิดเดียว
อืม
คือพวงมาลัยตามมือจริงๆอ่ะ
เราเปลี่ยนโหมดสปอร์ตตอนนี้ได้เลย
นี่ล่ะ
เสียงก็จะปรับเปลี่ยนไป
อุ้ย
อื
นะครับ
เสียงโหดขึ้นเยอะ
ม จริง
นี่ขับ80แล้วเนี่ย
โอ้
ว้าว
ขับ ขับ80แต่ว่าเสียงประมาณ103
แบรนด์ Maserati เผื่อบางคนไม่รู้เนาะ
อืม
จริงๆปีนี้เขาครบรอบ110ปีคือเขาทำรถมานานมากแล้วคือจริงๆมี EV กี่รุ่นนะคะ
มีแค่ 2 รุ่นตอนนี้ก็คือจะเป็น Grecale Folgore นะครับแล้วก็อีกรุ่นหนึ่งก็คือจะเป็น
เกคาเล่
Granturismo Folgore ครับผม
ก็คือคันนี้
ซึ่งที่เรานั่งได้เตี้ยแบบนี้ครับเพราะว่าปกติถ้าเป็นรถไฟฟ้าแบตเตอรี่เขาจะวางอยู่ใต้ท้องรถเป็นแพไปเลยนั่นเองนะครับก็คือแบบว่าขนานกับตัวรถไปเลยแต่ตัวนี้เขาใช้เทคโนโลยีในการวางแบตเตอรี่แบบใหม่จะดีไซน์ให้รถเนี่ยครับคนนั่งสามารถนั่งเตี้ยได้แบบรถสปอร์ตเนี่ยครับต้องดีไซน์ให้เป็นตัว
ค่ะ
T
ก็คือตรงคอนโซลกลางตรงเนี้ยข้างล่างเป็นแบตใช่ไหมคะ
ใช่ครับเป็นแบตเตอรี่ครับเนี่ยครับวางตรงนี้เลยนะฮะ
คือวางแตกต่างมากแล้วคือตัวแบตอะ Maserati ก็เป็นคนทำเอง
ใช่ครับเป็นคนทำเองแล้วก็ก่อนที่จะเอามาอยู่ในรถ passenger car คันนี้ครับเราเอาไปวิ่งในสนามแข่ง
ค่ะ
Formula E ก่อน รถ Formula E เนี่ยก็คือจะเหมือน Formula 1 เลย แต่เพียงแค่เปลี่ยนแพลตฟอร์มจากเครื่องยนต์เป็นไฟฟ้านั่นเอง
ค่ะ คือเขาบอกว่าคันนี้มีความเสถียรค่อนข้างมาก เพราะว่าด้วยความที่การหล่อเย็นของเขามันดีทำให้แบตเตอรี่ไม่ร้อนเกิน แล้วมันก็ทำให้เลขที่ขึ้นว่าจะวิ่งได้อีกกี่โลอะไรเงี้ยมันใกล้เคียงกับค่าความเป็นจริง
ซึ่งถ้าเราแบบมองจากภายนอกอะแล้วเราเห็นคันเนี้ย
อืม
คือเราจะแทบแยกไม่ออกเลยใช่ไหมคะว่าเป็นตัว ICE หรือว่าตัวไฟฟ้าถ้าเราไม่มองด้านข้างที่เขียนว่า Folgore
ถูกต้อง ใช่ครับ
อืม
ใช่ครับ แยกไม่ออกเลยครับ เพราะใช้ตัวถังเดียวกันแพลตฟอร์มเดียวกันครับผม
อืมอันนี้เขาเรียกสองจอหรือว่าเป็นจอ
จะเป็น 2 หน้าจอนะครับ ตรงกลางจะเรียกว่า
อ่า
Central Display นะครับ
ค่ะ
ก็คือจะเป็นการควบคุมนะครับ เกี่ยวกับระบบตัวรถคันนี้ทั้งหมด ต่อมาด้านล่างเนี่ยจะเรียกว่า Comfort Display ก็จะควบคุมความสะดวกสบายภายในรถ
ค่ะ
เราสามารถสไลด์ขึ้นสไลด์ลงได้ทั้งฝั่งคนขับแล้วก็คนนั่งเดี๋ยวลองสไลด์ขึ้นสไลด์ลงดูได้นะครับ
เฮ้ยอันนี้ง่ายมากเลยค่ะ
ชอบตรงนี้ไม่ต้องยกแขนแบบขี้เกียจยกแขน
ใช่
นะครับ ซ้ายขวาแบบนี้ได้เลยนั่นเองนะครับ
อ่าซ้ายขวา เป็นการปรับแอร์ที่ง่ายนะคะทุกคนตอนแรกไอคิดว่าแบบเราต้องแบบติ๊ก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 อย่างนี้เท่านั้น
อืม
ด้านล่างใช่ไหมครับก็จะเป็น 1 คือจะเป็น suspension ช่วงล่างที่เป็นถุงลมนะครับตรงกลางด้านล่างสุดเลย
อืม
จะสามารถปรับนะครับลิฟต์หน้าขึ้นลงได้ สมมุติเวลาเราเจอลูกระนาดสูงๆ สามารถทำได้เพื่อไม่ให้ด้านหน้าเนี่ยไปชนกับตัวลูกระนาดนั่นเอง แล้วก็ซ้ายมือนะครับ seat นะครับตรงนี้สามารถ
ค่ะ
memorable ได้ถึง3 seat นั่นเองนะครับ อันนี้ได้ฝั่งคนขับอย่างเดียว ambient light นะครับก็อันนี้ก็คือจะเป็นในเรื่องของสีนะครับที่อยู่ตามคอนโซลต่างๆ แล้วก็อันนี้ไฮไลท์นะครับขวามือนาฬิกาที่คุณผู้หญิงถามเมื่อสักครู่นะครับผมก็คือจะเป็นนะครับก็คือมีแบบคลาสสิกมี
ค่ะ อ๋อ เยอะอยู่นะคะเนี่ย
G meter แล้วก็โชว์แบตเตอรี่ด้วยครับผมอันนี้นะครับแสดงผลแบตเตอรี่นั่นเองนะครับ
มีโชว์แบตก็ได้นะคะจะเปลี่ยนเป็นนาฬิกาก็ได้แล้วแต่คนชอบเลย
อืม ที่ตรงนี้มีอะไรให้ปรับบ้าง
ถ้าอันนั้นจะเป็นหน้าจอที่แสดงผลปัจจุบันเนี่ยครับจะแสดงผลในเรื่องของตัวมอเตอร์ไฟฟ้าทั้ง
ค่ะ
3 ตัว front 1 ตัว left right อีก 1 ตัวก็คือซ้ายขวาอีก 1 ตัวที่อยู่ด้านหลังจะแสดงผลเพราะว่าอะไรเพราะว่าการขับขี่ของเราครับสมมุติเราไปข้างหน้าเนี่ยส่วนใหญ่นะครับมอเตอร์ด้านหลังจะทำงาน
อืม
คือในกรณีที่เป็นโหมด GT เนี่ยครับ GT จะทำงานพร้อมกัน 3 ตัว
ค่ะ
แต่พอเป็น Corsa เนี่ยจะไปเน้นการขับขี่ด้านหลังมากกว่า ก็คือด้านหน้านะครับก็คือจะทำงานน้อยกว่านั่นเองนะครับผม
อืม จะได้ feeling sport ขึ้นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ถูกต้องใช่ครับ
หนูอยากถาม feeling การนั่งหลังค่ะ
ด้านหลังเนี่ยคันนี้เป็นการออกแบบพื้นที่2+2ที่คนนั่งด้านหลังเนี่ยครับนั่งได้จริงในเมืองได้ไปช้อปปิ้งแบบนี้โอเค
อืม
ไปกัน 4 คนไป hang out กับเพื่อนๆ แบบนี้โอเค แต่ถ้าสมมุติถ้าไปต่างจังหวัดเนี่ยก็
ค่ะ
ที่นั่งด้านหลังเนี่ยอาจจะแบบว่า ถามว่านั่งได้ไหมนั่งได้แต่เวลาลงรถเนี่ยมันอาจจะเหนื่อยนิดนึง
ตะคริวกิน
<laughs> เหนื่อยนิดนึงครับผมใช่ครับอีกอย่างหนึ่งการนั่งด้านหลังของผมเนี่ยครับกระจกหลังเนี่ยครับมันพอดีกับศีรษะคนที่นั่งด้านหลัง เราก็จะเห็นความโปร่ง มันก็จะทำให้รู้สึกไม่อึดอัดนั่นเอง
เนี่ยอันเนี้ยปังลองเปลี่ยนเป็นกระจกใช่ปะทั้งที่พี่เพ้งนั่งแล้วพี่เพ้งสูงอะแต่ว่าหัวไม่บังกระจกหลัง
เอาจริงพี่ปังก็เหมาะกับคันนี้อยู่นะ
หรอ
อืม
13 ล้านเองเดี๋ยวไปถอนเงินก่อน
เตรียมใบจองรอไว้แล้วครับ
พร้อมเพย์เลยค่ะ
คือขับแล้วออร่าจับมากอ่ะ
ก็ต้องออร่าอยู่แล้วปะ คือเห็นโลโก้ก็ออร่าแล้วปะ
เนี่ยครับลองเติมคันเร่งในโค้งนี้ดูได้ครับเนี่ยครับ
อุ้ย
ว้าว
โคตรจะดีอ่ะ ทุกคน คือช่วงล่างนิ่งมากพวงมาลัยดีมากพวงมาลัยนิ่งสุดๆเลยค่ะ นี่เราดูโค้งนี้นะคะ อุ้ยสปอร์ตมันแบบ feeling ใกล้เคียงรถสันดาปจริงค่ะ คือตอนแรกอะพุ่งกว่าสันดาปอยู่นิดนึง ถ้าเทียบกันแต่คือมันมี feeling ของการแบบยังไม่ได้เหยียบแล้วไปเลย แต่ความเร็วปลายมันมีการแบบเพิ่มขึ้นอะคือความเร็วปลายรู้สึกได้เลยว่าแบบเฮ้ยเหมือนขับ supercar แบบเฮ้ยเฮ้ยเอ้ยอย่างเงี้ย <laughs> นึกออกปะ
คือไม่แผ่วว่างั้น
นึกออกปะเออ
คือเป็นความเร็วที่แบบเออแรงก็แรงยังแรงอยู่เรื่อย
ใช่ ใช่เพราะปกติ EV จะชอบแรงต้นแล้วปลายไปช้าใช่ปะ
ๆอ่า แผ่วๆหน่อย
แต่อันนี้คือแบบ ค่อยๆมา
อืม
อันนี้คือเราใช้โหมด Corsa นะคะทุกคน คือดูนะเข้าโค้งกริบมาก นี่ความเร็ว 90
อืม
อุ้ยมันนิ่งมากอะสมมติถ้าเป็นสามีขับแล้วภรรยานั่งอะไม่โดนภรรยาด่านะคะ
อือหือ ใช่
เพราะว่ารถนิ่ง คือรถไม่ได้ดูว่าแบบคุณขับอันตรายเลย
ใช่ ว้าว
โอ้โอ้โอ้ feeling เหมือนที่พี่ออสบอกจริงค่ะ ว่าแบบเหยียบตอนแรกมันจะแบบแล้วก็ขึ้นมาแบบ
อืมอืมอืม
แต่ฉันรีบยกก่อนที่มันจะพุ่งแรงค่ะ ทุกคนช่วงล่างนิ่งมาก เบรกดีมาก แล้วปังอ่ะใช้เป็นแบบดีลบที่เขาแบบมีการช่วยหน่วงด้วยใช่ปะมันทำให้รู้สึกแบบทุกอย่างมันดีไปหมดเลย จริงๆคร่าวๆวันนี้เราจะ
ไปสั่ง
preview แค่เนี้ยทุกคนอยากให้เห็นว่าการขับรถหรูมันเป็นยังไงการขับรถหรูที่ราคาหลัก
อืม
10 ล้านขึ้นที่เป็น EV อ่ะ คือจะบอกว่า feeling ถามว่าแตกต่างจากรถที่แบบหลักล้านต้นๆไม่เกิน 5 ล้านไหมต่างเลยต่างมากๆอยู่แล้ว
อืม
แล้วก็ทั้งช่วงล่างพวงมาลัยแล้วก็ feeling ที่ได้อะมันค่อนข้างที่จะแบบหาซื้อไม่ได้ ถ้าไม่ได้มาขับอ่ะเออ
ใช่ คือพอมานั่งอ่ะเรารู้เลยอ่ะว่าทุกๆ element ของคันเนี้ยเขามีความแบบว่าคิดมาแล้วว่าเขาต้องการให้เป็นแบบเนี้ยต้องการให้เรารู้สึกแบบเนี้ยพวงมาลัยที่เราจับหรือว่า
ค่ะ ใช่ ใช่
feeling ที่เรานั่งยังคงเป็นความ Maserati อยู่เออ
ใช่ขนาดเรามีเวลาน้อยนะ เรายังรู้สึกว่าเราแบบขับแล้วอิ่มเอมขนาดเนี้ยคือถ้าสมมติว่าเรามีเวลาเยอะกว่านี้เราได้แบบรู้จักคันนี้มากกว่านี้ได้ดื่มด่ำฟังก์ชันต่างๆอ่ะน่าจะฟินมาก
อืม
จริงๆเราฟังตอนที่ brief เรื่องฟังก์ชันเนาะเขามีเยอะมาก
อือหือ ใช่
แต่คือเรามีเวลาน้อยทุกคนเรามาขับแค่แบบชั่วโมงหนึ่งก็เลยมีเวลาพูดน้อยหน่อย
ใช่
สรุป feeling ของคันนี้กันนะคะทุกคนจะบอกว่าคันนี้มี feeling ใกล้เคียงกับการที่เป็นแบบรถสันดาปมากๆก็คือไม่ต้องปรับตัวเยอะ
ใช่
แล้วก็ได้ฟังก์ชันอะไรต่างๆ ที่แบบคุ้มราคา คือปังให้คันเนี้ยเป็นสปอร์ต EV ที่ดีไซน์สวยที่สุดที่ปังชอบเลยนะ
ใช่ อืมแล้วคือความแรงอะไรอ่ะไม่ต้องห่วงอ่ะ <laughs> ทุกคน
จริงๆ นี่ซื้อตั้งแต่เห็นดีไซน์แล้วปะ เออคือดีไซน์สวยอะ
เออไอกับพี่ปังอะมานั่งแล้วคือรู้สึกว่าเป็น EV ที่ไม่เหมือน EV จริงๆอะ
ใช่ คือแล้วด้วยความที่เขาขับเคลื่อนสี่ล้อก็จริงปกติขับเคลื่อนสี่ล้อจะเป็น
อืม
2 มอเตอร์ใช่ไหมหน้าหลัง
ถูก
แต่อันเนี้ยคือหน้า 1 หลัง 2 คือเป็นขับเคลื่อนสี่ล้อที่มี 3 มอเตอร์
อืม
แล้วแต่ละมอเตอร์ก็คือทำหน้าที่แตกต่างกันอะไรเงี้ย คือ detail ในการขับขี่อ่ะค่อนข้างที่จะละเอียดมาก ซึ่งจากเมื่อกี้ลองเข้าโค้งด้วยความเร็วสูงอะไรเงี้ย ก็คือ นิ่งจริง นิ่งจริงตามที่เขาบอกเลย
ใช่ ตัวเราไม่โยนอะ
คนนั่งฟินปะ
สบายมาก
ฟินทั้งหน้าทั้งหลังเลยค่ะ
นั่งหลังก็ยังสบาย
คือพวกหนูมีโอกาสที่จะ <laughs> ยืมคันนี้ไหมคะ
คือปกติอะเราขับรถแรงๆแบบเนี้ยคนที่ฟินจะเป็นคนเดียวคือคนขับ
ใช่ เออ
แต่เนี้ยคือคนนั่งหน้านั่งหลังก็ยังสามารถฟินร่วมกันไปได้ เดี๋ยวเราลงไปแล้วเราให้ดูนอกข้างนอกอีกนิดนึงดีกว่า
เออได้โอเค
มีมุม 3D แล้วก็มีมุมตรง อันนี้กล้องไม่หลอกนะ ด้านข้างกับด้านตรงก็คือสมจริง เวลาจะลงกดปุ่มตรงนี้นะคะปึ๊บ ก็ออกได้เลย กระจก frameless นะคะ ถ้าคนมันสวยออกท่าไหนมันก็สวยปะ
เออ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 
มาดูข้างนอกกันค่ะทุกคน ให้อายพาดูข้างนอกกันนะคะทุกคน
คือนี่ทุกคนจะมีคันไหนหล่อเหลาเท่าคันนี้อีกนี่ที่เขาบอกว่าข้างนอกอ่ะเหมือนรถ ICE รถน้ำมันเลยเนี่ยก็เพราะว่าตรงเนี้ยเขาไม่เป็นกระจังหน้าแบบทึบนะเขาเป็นกระจังหน้าแบบมีช่องระบายอยู่เป็นแบบซี่ๆแบบนี้ซึ่งหล่อเท่มากๆแล้วที่ไอบอกก็คือถ้ามองจากภายนอกมองข้างหน้าอย่างเงี้ยคือไม่รู้เลยว่าเป็น EV หรือว่าเป็นรถสันดาปนะคะแต่ต้องมาดูด้านข้างตรงนี้ก็คือตรงนี้สัญลักษณ์ที่บอกว่าเป็น EV 100% ก็คือคำนี้เลย
Folgore Folgore
Folgore แปลว่าสายฟ้านะคะ
ซึ่งสี copper แบบเนี้ยปกติถ้าเป็นน้ำมันต้องจ่ายเพิ่มนะถึงจะได้สีนี้
อืม
แต่อันนี้คือได้เลย
ใช่ แล้วคือไอกับพี่ปังอะชอบสีนี้มากมีความแบบหรูหรา luxu มีความคือเรียกอะไรอะดำดำด้านด้านๆอะเทาๆด้านด้าน
เหมือน wrap รถมาแล้ว matte metallic metallic
เออ metallic เบาๆแล้วก็ตรงเนี้ยเขามีความเท่ด้วยนะเขาบอกว่าตอนกลางคืนอะจะมีไฟเป็นสีขาวๆด้วยนี่แล้วก็แม็กเขานะคะสวยมากทุกคนดูโลโก้แล้วก็ข้างในคาลิเปอร์เบรกก็ยังเป็นสีทองแดงคงคอนเซปต์
เอาใหม่ไม่ใช่ทองแดง copper
เออเป็นสี copper
คือทองแดงอ่ะก็คือ copper นั่นแหละ แต่ว่าอยากพูดให้มัน copper ให้ดูว่ามันเหมาะกับอายแค่ไหน
อืม
มันอาจจะเหมาะกับพี่มากอ่ะ
ถูก คือคันนี้ถ้าเทียบกับตัวไอคือไอสูงกว่ารถมากเลยนะเขาจะมีความแบบติดกับถนนติดกับพื้นถนนซึ่งเข้าไปแล้วก็คืออย่างที่เขาบอกว่าเบาะก็คือจะลาดไปกับพื้นนะคะแล้วก็แบตอยู่ตรงเป็นตรงกลางตัวทีแล้วก็นี่ค่ะ
อืม ใช่ ใช่
เราจะพลาดโลโก้ตัวนี้ไปได้ยังไงคะคุณพี่
ใช่ คือโลโก้ข้างหน้าด้านข้างข้างหลังไม่เหมือนกันนะคะ ด้านข้างเป็นแบบนี้ใช่ไหม
อืม
ด้านหน้าเมื่อกี้จะเป็นแบบนี้ ด้านหลังอ่ะคือจะเขียนว่า Maserati 3 จุดไม่เหมือนกัน แล้วก็ตรงนี้จะมีเขียนชื่อรุ่น Gran Turismo นะคะ
ที่ชาร์จเขาอยู่ตรงด้านซ้ายหลังซึ่งเป็นซ้ายแบบข้างหลังจริงๆอ่ะกดตรงนี้ติ๊กเดียว ปึ๊บ
อันนี้เป็น ซ้ายหลังที่ไม่ใช่ตรงล้อ คันแรกที่เราเห็นตำแหน่งนี้เนาะ
ซึ่งคันนี้ใช้เทคโนโลยีแบต 800 โวลต์ด้วยแล้วก็รับไฟชาร์จ DC ได้แบบสูงมากให้ดูด้านหลังนิดนึงตรงนี้เป็นกล้องหลังนะคะแล้วก็เวลาเปิด
นี่ให้ดูตรงนี้จะงอยที่มีแค่ Maserati เท่านั้นนะคะ
อุ้ยสวยอ่ะ หาทางเปิดกันนะ
ไอทำดีๆ เราเป็นดารา
โอเคโอเคนี่เจอละ
ทำเหมือนว่านี่เป็น daily life ของเรา
คือ อ๋อ
เออ
ทำไม่ค่อยได้ซะด้วย นี่อ่ะให้ดู
คือเขาบอกว่าสามารถใส่ถุงกอล์ฟได้อะทุกคน
อือหืออ่ะเดี๋ยวไอลองเอามือยื่นนะ
นี่อ่ะ
คือสุดไปถึงเนี้ยอ่ะ
คือลึกจริงลึกจริง
นี่แล้วก็ตรงนี้เปิดมาเก็บอุปกรณ์ได้อีกนิดหน่อยนะคะ อยากได้
ถือว่าอยากได้
ถือว่าอยากได้พอมาดูแล้วก็เมื่อไหร่พ่อจะเฉลยว่าพ่อเป็นเศรษฐีแล้วหนูอะต้องได้รับมรดก 8,000 ล้านอะไรอย่างเงี้ยทุกคนคือพ่อเฉลยได้แล้วตอนเนี้ย
เห็นดีไซน์ด้านล่างตรงนี้ไหมที่เหมือนท่อ ซึ่งจริงๆ อันเนี้ยไม่ใช่ท่อนะคะ แต่ถ้าเราอยู่ตรงเนี้ยเราจะได้ยินเสียงที่เหมือนเสียงเครื่องยนต์
ใช
อ่ะให้ฟัง
่ นี่
เขาตั้งใจทำให้feeling มันใกล้เคียงกับรถน้ำมันที่สุด รถสันดาปที่สุด
ถูกประตูเปิดกว้างมากแล้วก็กระจก2ชั้นด้วยนะทุกคน
อ่ะ
โอ้โห
ให้ดูข้างในก่อน นี่ อันนี้คือจอที่เราบอกนะคะ ก็คือจอบนจอล่างนี่ แล้วก็มีปุ่มด้านหลังที่เราบอกว่าเขาซ่อนคืออยู่ตรงนี้ นี่อันนี้เป็นปุ่มที่แบบสามารถกดขึ้นกดลงอะไรอย่างเงี้ยได้ ตรงนี้ Sonus Faber ลำโพง ซึ่งตรงเนี้ยคาร์บอนไฟเบอร์นะคะ ได้เลยนะทุกคนไม่ต้องซื้อ
ของจริงนะคะ
option อะไรเพิ่มนะ ตรงนี้ก็ได้เป็นสี copper เหมือนกัน ซึ่งมีเหมือนกันทั้งสองข้างนะคะ
ไอลองนั่งข้างหลังให้ดูไหม
อ่ะได้อ่ะขึ้นไปเลย
เวลาเข้าคือดันงัดตรงนี้ขึ้นนะ
อือหือ
งัดปุ๊บแล้วก็ดัน แล้วไอก็สามารถเข้าไปนั่งสวยๆได้เลย
คือข้างหลังนั่งได้จริงจริงๆนะ
ใช่นี่อะ ลองนั่งปุ๊บ โอ้โห ถ้าสูง164 165เหลือ
ฉันว่าถ้าฉันนั่งอาจจะโอเคไม่ต้องติดขาเลย
เฮ้ยแล้วก็ไม่ร้อนจริงพี่ปังเพราะว่าแอร์เขาแบบเป็นตรงกลางอย่างนี้เลย นี่ตรงกลางตรงนี้หันไปด้านซ้ายอันเนี้ยหันมาด้านขวาข้างในตรงกลางตรงเนี้ยคือตรงนี้ขยับไม่ได้คือตรงนี้ได้แค่ขึ้นลง
มีช่องเสียบ USB Type A กับ Type C ให้ด้วย มีช่องวางแก้วมาให้
นี่
2 อัน
แล้วก็ด้านหน้าก็มีที่วางแก้วแล้วก็เปิดมาปุ๊บก็มี
อันนี้มี Type A กับ Type C มาให้เหมือนกันนะคะ มีโลโก้ Maserati ตรงนี้ด้วย ตรงนี้จริงๆเปิดได้นะ เปิดนี้ปึ๊บ ก็จะเป็นช่องเก็บของแบบกระจุกกระจิกนะคะ ทุกคนตรงนี้ก็เป็นคาร์บอนไฟเบอร์นะ คือละเอียดแบบละเอียดมาก
มาถึงจุดนี้หลายๆคนอาจจะอยากเห็นรีโมทกุญแจนี่ค่ะ
น้ำหนักค่อนข้างดีนะทุกคนเนี่ย น้ำหนักเป็นแบบน้ำหนักที่หนัก แล้วก็อันนี้เป็นดีไซน์เบาะนะคะ ที่เราบอกว่าเป็นการแบบยิงเลเซอร์ให้เห็น อันนี้คือลวดลายสีของเบาะ ไม่ใช่สีนะทุกคน คือเลเซอร์เพื่อให้ได้ลายแบบนี้ จะเห็นว่าจริงๆแล้วมันเป็น2ชั้น เป็นชั้นนอกชั้นใน แล้วก็เป็นสี copper
ตรงนี้เปิดมาปุ๊บ
อ่ะฮะ
เอื้อมมือไปหยิบของด้านหลังได้ท้ายรถ นี่ คุณหนูสวยอยู่ไหม
สวยอยู่สวยอยู่
โอเค
เออเองก็ลงสวยนะ จริงๆคันนี้เป็นคันที่ค่อนข้างลงง่าย เพราะว่าเบาะเขาไม่ได้เป็นทรงที่ยากมาก
ดันมาปุ๊บก็คืองัดปุ๊บเขาสไลด์ออกให้เองเลย
อ่ะ มาปิดคลิปกันดีกว่า สำหรับวันนี้นะคะทุกคน ปังต้องขอจบการรีวิวรถของปังแต่เพียงเท่านี้
โอ้โห
อ่ะให้ดู อ่ะปิดประตูก่อนปิดประตูก่อน <laughs> ให้ฟังเสียง เวลาจะเปิดอย่างนี้นะคะ กดสอดมือปุ๊บ แล้วก็จึ๊กออกมาอย่างนี้ แล้วก็ปิด คือเสียงแบบ ต่อให้คุณกระแทกแค่ไหนอะเสียงก็จะเป็นแบบนี้
ใช่ คือไอดีใจมากที่วันนี้ได้มานั่งรถพี่ปัง
<laughs> ตอบไม่ถูกเลย detail มันละเอียดมากทุกคน คือใครที่สนใจนะคะ สามารถไปที่โชว์รูมของ Maserati แบบได้เลย แล้วก็ไปดูคันจริงกัน หรือใกล้ๆจะมอเตอร์โชว์แล้ว
ใช่
มอเตอร์โชว์นี้
มา
หรือวันที่เราลงอาจจะเลยมอเตอร์โชว์มาแล้ว แต่ว่าทุกคนไปลองไปดูคันจริง แล้วจะรู้สึกว่าจะเข้าใจเราอะว่าทำไมวันนี้เราถึงรู้สึกว่าเรากรีดนิ้วขนาดนี้เพราะว่า
เออ ใช่
แค่เห็นสี แค่เห็นดีไซน์ก็รู้สึกว่าเนี่ยแหละ คุ้มแล้วที่พี่ซื้อ
หรือนี่จะเป็นรถในฝันอีกคันของเราไปเลย
ไม่พี่ซื้อแล้ว
รถของจริงอ๋อ
สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอบคุณ Maserati มากที่เชิญพวกเรามาลอง test drive คันนี้นะคะ ถ้าสมมติใครที่มีเงินอยู่แล้ว อยากจะลองเล่นรถไฟฟ้าที่เป็นระดับซูเปอร์ดูอะก็มาลองคัน่นี้นะคะ
ใช
หนูเชื่อว่าผู้ติดตามของเราหลายๆคนน่ะมีเงินอยู่แล้ว
ใช่
แต่แค่ไม่ค่อยคอมเมนต์
ใช่ ถ้าใครซื้อคันนี้เพราะ EV Girl คอมเมนต์มานะคะ เดี๋ยวหนูจะติดต่อกลับไปว่าขอไปนั่งด้วยอีกสักคนสองคน
งบไม่เกิน 13 ล้าน คันนี้เลย
งบไม่เกิน 13 ล้าน
นี่ค่ะเกินแน่เดี๋ยวก็ซื้อออปชั่นบ๊ายบาย
จบแล้ว บ๊ายบายทุกคน ประมาณนี้
คือปิดคลิปนานกว่าตอนขับอีกอะบ๊ายบาย